ผาครับ
ซ้ายกับขวาเลยเลยครับคู่นี้รูปร่างนี่เห็นชัดเลยนะครับว่า เพชรภูผานั้นได้เปรียบแน่นะครับแล้วก็เดินขยับเข้าหาเลยอาศัยสภาพร่างกายความสดนะครับ ถั่วเขียวนี่ปกติก็เดินลุยเหมือนกันครับเพียงยกแรกดูชั้นดูเชิงกันไปก่อน ก็ดูมวยการผ่านมวยนะครับชัดเจนนะครับถั่วเขียวนั้นเหนือกว่าแน่อยู่ที่สภาพร่างกายแต่วันนี้ดูว่าเนื้อตัวมาดีนะ เริ่มจะแห้งลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับเวทพิกัดก็ลงมาเหลือแค่123 ปอนด์แล้วครับ
สดกับเก๋าแล้วครับ ชอบแบบไหนครับ เล็กๆแบบนี้ขึ้นคอทีได้เนี่ยโอ้โหแข็งแรงแข็งแกร่งได้รูปได้ทรงแล้วครับถั่วเขียวครับ น้ำเงินก็เตะซ้ายจิ้มซ้ายครับ มีช่องก็เอาเหมือนกันครับเตะขวาไปก่อนครับถั่วเขียว โอ้เจอซ้ายครับ เจอแข้งขวาคืนขวาอีกทีหนึ่งหลุดไปครับ
มาดูกันว่าเพชรภูผารุ่นน้องน่าจะตกใจหรือเปล่านะครับถ้าถั่วเขียวเดินเบียดเดินชนเข้าไปใกล้ๆเนี่ยอาวุธก็แรงทุกลูกเหมือนกันนะครับเสียเปรียบเพียงรูปร่างเท่านั้นนะครับ เพชรภูผาดูนะครับมวยซ้ายยืนมวยสวยแล้วครับหมัดหน้าคอยแย่ แล้วก็มีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้ แต่ว่าถั่วเขียวเริ่มจะเดินเริ่มจะขยับแล้วนะครับ นี่แหละครับแข้งขวาขยับไปเรื่อยดึงโอ้จิ้มลำตัวด้วยนะครับ
พยายามขยับแล้วครับ นี่ครับเจอแข้งซ้ายครับ เจอแข้งซ้ายของเพชรภูผาครับ
ถั่วเขียวก็บอกว่าไฟนี้ก็ซ้อมเตรียมตัวมาดีนะครับ ร่างกายก็เริ่มดีวันดีคืนแต่ว่าการชกนั้น สนุกเร้าใจแน่มวยคู่นี้เพียงยกแรกนี้ก็ถือว่าเริ่มออกอาวุธกันแล้วนะครับ ขยับเข้าไปเพชรภูผาก็ยังไม่รีบร้อนแล้วครับรุ่นน้องมีแข้งซ้ายนะคอยสกัดเอาไว้เป็นระยะระยะเหมือนกันครับ เกมการชกนี่น่าจะสนุกแน่แล้วครับ
อ้าวขวาหลุดครับขวาของถั่วเขียวครับ เพชรภูผาเองก็พยายามจ้องพยายามละเอียดนะครับ ทราบดีถึงพิษสงของรุ่นพี่หมดยกแรกก่อนครับ ลุยต่อยกที่2นะครับโอ้เตะซ้ายครับเพชรภูผาครับ ถีบไว้ถั่วเขียวพยายามต่อยหมัดคืนครับเตะขวาเข้าไปครับถั่วเขียวเพชรภูผาผลักไปก่อน เตะซ้ายโอ้หนักนะครับ ซ้ายนี่หนักเลยครับเตะรุ่นพี่ครับแหมเดินดูครับ จี้ปากเข้าหาเลยครับถั่วเขียวครับตีหน้ายักษ์ตีหน้ายักษ์เข้าไปครับเจอศอกของรุ่นน้องครับเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว ถีบไว้ก่อนครับถั่วเขียวพยายามต่อยหมัดคืนไม่โดนครับ
ส่งเขาอยู่แล้วแหละครับถั่วเขียวครับ รับก่อนครับทอนคืนทีหลังครับ หลายครั้งทอนคืนได้ครับหลายครั้งทอนไม่ได้ครับเพราะไม่มีเหรียญเอาเดี๋ยวดูวันนี้ครับ ซ้ายกับขวาขวาเดินหาซ้ายตั้งลำโอ้โหยาวๆครับดักเตะเพชรภูผาว่าถั่วเขียวพยายามยัดแข้งขวาขึ้นไปครับ ส่งแบบนี้ครับต้องดูครับว่าการยืนระยะของเพชรภูผาครับหนักๆแรงๆพอทำคู่ต่อสู้อย่างถั่วเขียวไม่เจ็บไม่ยุบแล้วนี่จะเป็นยังไง
เดี๋ยวดูครับ ยกนี้ยก2นี่เริ่มจะ ยกระดับของอาวุธ กันมากขึ้นแล้วล่ะครับเตะซ้ายไปก่อนครับ เดินคู่ครับ เดินคู่ครับเจอหมัดมา วงในครับพยายามสอดในพยายามขึ้นคอครับถั่วเขียวก็พยายามทำอย่างนั้นเหมือนกันครับแทงซ้าย ขึ้นคอได้แล้วขึ้นคอได้แล้ว โหนลงมาครับเสียบยัดเข้าไปครับ ดูครับ จังหวะวงในของถั่วเขียวครับ เสียบได้ยัดได้น่ารักน่าชังเลยแหละครับ
เพชรภูผาสะบัดข้อมือแล้วนะ เห็นไหมสะบัดข้อมือหลอกแล้วเตะซ้ายแต่ว่าโดนหมัดถั่วเขียวครับ อัดเข้าไปครับเอาตั้งหลักใหม่หมัดซ้ายจะต่อยโดนถีบสกัดทำลายจังหวะไปครับ แม่ตื่นเต้นแล้วครับเกมแบบนี้ครับถั่วเขียวเดิน ดูครับขวายาวๆอัดเข้ามาเพชรภูผาในครับกดไว้จังหวะนี้เหลี่ยมถั่วเขียวนี่ครับดันเข้าเชือกพลิกแล้วตีเข้าไป
โอ้บิดแล้วเสียบเลยครับความเก๋าของถั่วเขียวครับ แข้งซ้ายคอยเตะไว้ตลอดนะครับหมัดซ้ายจิ้มครับศอกงัดเอาไว้ครับ วงในตีแล้วนี่ครับโอ้ดูจังหวะความเก๋าครับโอ้ตัดล่างมองเพื่อนหันหลังแล้วนี่ครับมีเสียบเสยแล้วเททิ้งอีกครับ โอ้โหเลือกทำครับเอาเฉพาะที่กรรมการเห็นแล้วครับถั่วเขียวว่าแบบนั้น
เดินต่อครับ20 วินาทีเศษซ้ายครับเพชรภูผา พยายามจะหยุด ถั่วเขียวแต่ว่าหยุดไม่ได้ลากมาเด้งตีมาแต่ว่าโดนเททิ้งไปครับมา กำลังจะทำได้สวยแล้วครับถั่วเขียวแต่ว่าโดนหักทิ้งไปต้องขึ้นมาครับลุยต่อในช่วงปลายยกครับ7 วินาทีถั่วเขียวเตะเจาะยางครับพยายามหาความหลากหลายเตะล่างเตะบนทีเข้าไปโดนซ้ายตูมมาครับมา หมดยกที่2ความมันเริ่มขยับ
มาครับตามต่อครับยกที่3ครับโอ้โหถีบไว้ก่อนครับ ซ้ายคอยเตะขวาหน้าคอยถีบครับ ถั่วเขียวครับขึ้นคอแล้วครับขึ้นคอแล้วครับนี่ครับพยายามกดมาเสียบไว้ครับ
โอ้เล็กกว่าก็จริงนะครับแต่วงในนี่เวลาขึ้นบนนี่น่ากลัวเลยนะครับมาดูครับเพชรภูผาเริ่มจะออกสายได้สวยๆแล้วก็มีหมัดคอยบวกด้วยโอ้โหทำได้ดีแล้วครับยกนี้นี่ดูว่าแม่นกว่าออกเลือกเน้นๆเลยครับไม่สนแล้วครับถั่วเขียวพยายามจะขึ้นบนอย่างเดียวจะกดลงมาให้ได้ ประมาทไม่ได้นะครับแข้งซ้ายแล้วก็มีหมัดมีศอกนี่คอยบวกด้วยนะครับ
ในครับพี่ขอแล้วกันน้องพี่ขอก็แล้วกันครับ น้องตีมาพี่ตีคืนหรือเปล่าครับพี่พยายามนี่ครับเสียบคืนครับ ลมลันพันตัวอยู่ข้างในแล้วครับโหนมาแทง ตีอีกทีหนึ่งอ้าว
โอ้สถานการณ์นี่ตอนนี้นี่ถือว่ายังใกล้เคียงกันเลยนะครับอยู่ที่เพชรภูผาแล้วครับออกแข้งซ้ายได้สวยๆนี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกันมีศอกด้วยนี่แหละครับคอยบวกอยู่ตลอดไม่สนครับถั่วเขียวถั่วเขียวพยายามจะบิดโอ้ ตีไม่ถนัดกรรมการพงษ์พัฒน์ต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่ครับ
ลุยเข้าหาครับ ถั่วเขียวเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว ศอกมาแล้วครับโอ้เพชรภูผาครับ แข้งซ้ายครับ โอ้โหศอกอีกแล้วครับนี่ครับเจอถั่วเขียวเทซะเลยครับ
โคม ยังไม่หยุดเดินครับถั่วเขียว สไตล์ของเขาครับอะไรก็ยังหยุดไม่ได้ครับลุยเข้าไปต่อ โอ้ยจังหวะเตะขวาโดนมาซ้ายเพชรภูผาครับเอาศอกมา พยายามจะบวกครับ ตั้งรับถอยไปแต่ว่าจังหวะแรกจังหวะบวกก็มีครับเพชรภูผาดูใน ไปเข้าไปยัดครับถั่วเขียวดันเข้าเชือกแม่กรรมการแยกครับติดเชือก
จังหวะจับจังหวะขึ้นบนได้นี่โอ้โหถั่วเขียวนะแข็งแรงนะครับแล้วก็ตีได้เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับแต่ว่าวงนอกนี่แหละครับเพชรภูผามีแข้งซ้ายมีหมัดมีศอกคอยบวกโอ้สายมาแต่ละเม็ดนี่แรงๆทั้งนั้นแต่ว่าไม่สนแล้วครับถั่วเขียวยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเลยครับแลกกันแบบนี้นะครับโอ้โห วันนี้นี่สนุกเร้าใจทุกคู่เลยครับ
โอ้น้องไม่กลัวพี่ครับ น้องไม่กลัวพี่ครับ เตะขวาครับ ศอกขึ้นมาเพชรภูผา วงในครับแยกก่อนครับ แยกมาก่อน ช่วงปลายๆแล้วนะครับยกที่3ครับเตะซ้ายเข้าไปครับ เอาขวาคือหลุดหมดยก3ครับ
จะได้หรือไม่ได้นะครับจังหวะฝีมือวงนอกนั้นดูว่าเพชรภูผาได้เปรียบแน่นะครับออกซ้ายแม่นๆแต่วงในเวลาขึ้นบนได้นี่นะครับถั่วเขียวโอ้โหกดลงมาแทงน่ากลัวเลยครับ
ดูครับ ตีกันเข้าไปครับยัดกันเข้าไปครับวงในล้วนๆครับยกนี้ยกที่ 4
พยายามกดลงมาเหมือนกันนะครับอีกคนพยายามหมุนครับ เจียวจ้าวครับบรรยากาศในเวทีครับเตะซ้ายครับ วงในครับลูดมาแทงซ้าย เด้งคืนครับ วงในครับโลมลันพันตูอ้าว แทงขวาเข้าไปตีซ้ายคืนมา
โอ้ดูว่าก็ไหนก็เริ่มจะสู้เหมือนกันนะครับเพชรภูผาโอ้ ออกแข้งแล้วก็จะไปปล้ำในสู้กับถั่วเขียวแล้วนะครับดูว่าเริ่มจะมั่นอกมั่นใจนะครับโอ้แล้วก็ตีได้ดีด้วยถั่วเขียวพยายามจะล็อกไล่แขนแล้วก็แทงสู้เกมการชกนี่เบียดกันสนุกเร้าใจเลยนะครับมาถึงตอนนี้ไขหลุดไขหลวมนี่โดนแล้วครับขวากับซ้ายเลยครับชิงกันออกโอ้โห แทงดอกนี้นะครับแล้วก็ฮุกขวาไปอีกมาแล้วครับเริ่มแรงขึ้นมาแล้วนะครับเพชรภูผา
นี่ครับวงในครับเด้งไปเด้งคืนครับ โอ้แล้วดูครับจังหวะนี้ครับตั้งขวางไว้เลยครับเพชรภูผาถั่วเขียวเดินเข้าไปครับเจอแข้งซ้ายเตะคืนครับ หมัดหลบได้ตีเข่าขวาไปครับถั่วเขียว แทงซ้ายมาตีคืนเอาตั้งกำแพงไว้ไม่สนใจถั่วเขียวตีซ้าย
โอ้ทุกอย่างยังเป็นไปได้ทั้งหมดครับสำหรับเกมคู่นี้ครับ ถั่วเขียวเดินเพชรภูผาตั้งรับเอา ซ้ายมาครับเพชรภูผาถั่วเขียวพยายามจะรัวหมัดแต่ว่าไม่ได้ครับโดนล็อกแขนไว้เด้งตีไปก่อนเพชรภูผากดอยู่ไหมกดไม่อยู่ถั่วเขียวบินตีเอาแทงเน็กแทงจิกขึ้นไปบ้างครับเอายังไงดิ้นหลุดไม่หลุดถั่วเขียวไม่สนครับตีไปเรื่อย แม่โตได้มาทีนึงครับเป็นเกมของถั่วเขียวครับที่ล็อกและอาศัยความได้เปรียบครับเมื่อสักครู่นี้
ขึ้นบนได้เวลาล็อกนะล็อกน่ากลัวล็อกแล้วก็ตีเจ็บนะครับถั่วเขียวดูนะครับจังหวะการล่าการตีเพชรภูผาพยายามจะหมุนนะครับแล้วก็ไล่แขนแทงสู้ตีสู้ด้วยไม่ยอมไม่ง่ายเหมือนกันถั่วเขียวนี่ถึงตัวตลอดแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เพราะว่าไปอยู่นอกนี่จะโดนแข้งซ้ายได้ครับแลกกันไม่มีใครยอมใครเลยครับสงครามเข่าของจริงครับ
โอ้โห ยันหยดสุดท้ายแล้วครับแบบนี้ครับ เตะซ้ายไปครับหมัดคืนเตะขวาคืนมาครับถั่วเขียวเตะซ้ายเพชรภูผาถั่วเขียวดักเสียบเลย วงในครับแทงซ้าย ตีเข่าขวามาครับเสียบคืนโอ้ดูครับ มา เร้าใจดีเหลือเกินครับ แข้งขวาไม่ถึงเจอแข้งซ้ายครับ
ขวามา โอ้ดูครับ ใส่กันไม่หยุดครับมาถึงตรงนี้ครับ ปลายยกที่ 4โอ้โห
อาวุธแลกกันนี่โอ้ต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่นะครับ มาตามกันในยกนี้นะครับในช่วงพักยกนี้ทีมงานเพชรภูผานี่ก็บอกให้ขยันออกแข้งเยอะๆนะครับดูนะครับว่าถั่วเขียวก็ยังเดินเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถึงตัวปล้ำในจะขึ้นบนตีเข่าแล้วก็ล็อกไปเรื่อยไฟก่อนนะครับถั่วเขียวนี่จังหวะเข้าได้เข้าเข็มปลายยก4เนี่ยกระตุกเหลี่ยมทีเดียวนะครับแล้วก็ชนะมาได้นะครับมาดูวันนี้นะครับมาเจอกับเพชรภูผายก4นี่ก็หักเหลี่ยมลงไปยกนี้ดูเพชรภูผา ดูนะครับก็พยายามจะฮึดเหมือนกันเลยครับแต่ถั่วเขียวนี่ถึงตัวครับทำให้มีจังหวะออกแข้งซ้ายไม่ถนัดแล้วครับ
ด้วยความเก๋าล้วนๆแล้วครับ แข้งซ้ายครับแข้งซ้ายอีกแล้วครับเพชรภูผาครับถั่วเขียวตีคืน แทงเข่าซ้ายครับ <laughs> เขย่าสักหน่อยแล้วกันครับก่อนจากครับ หมัดซ้ายเตะซ้ายครับ
โอ้โห
โอ้เจออีกแล้วครับ
เอา พยายามเน้นออกซ้ายให้มากขึ้นครับเพชรภูผา มีหมัดมาเสริมครับเอา ว่าถั่วเขียว ยังไงครับอ้าวจังหวะนี้ได้คืนมาบ้างครับใครที่ไปถั่วเขียวนี่พอหายใจโล่งหน่อยลุงลี
โอ้โหเรียกว่ามาแรงๆขึ้นมาก็น่ากลัวเหมือนกันเลยครับเพชรภูผามาดูวงในเบียดกันกระตุกเหลี่ยมนี่ไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาดูกันนะครับอีก1 นาทีครึ่ง กับเวลาที่เหลืออยู่ในยกสุดท้ายนะครับซ้ายเพชรภูผานี่พยายามจะออกซ้ายนะครับ ถั่วเขียวต้องถึงตัวตลอดแล้วก็ปล้ำในเอาละครับสถานการณ์ตอนนี้ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับทีมงานของถั่วเขียวก็บอกว่าพอแล้วเหมือนกัน
แต่เพชรภูผาบอกยังไม่พอครับยังไม่พอครับศอกเข้าไปครับ1 นาทีโดยประมาณครับ เดินเข้าหาแล้วครับเพชรภูผาครับ ถั่วเขียวพยายามคุมเกมแล้วล่ะครับ
นาทีสุดท้ายเอาเพชรภูผาได้ไม่ได้มาซ้ายครับแม่ ได้แค่จิ้มแต่ว่ายังไม่ได้เฮครับจังหวะนี้ถั่วเขียว จับล็อกก่อนแล้วก็นี่ครับ ซูเพกโคสไลน์เอาให้หมดเอา
อาศัยประสบการณ์ลูกเก่าแล้วครับงัดขึ้นมาโอ้พลิกเหลี่ยมนิดเดียวล้มกิ้งลงไปคู่นี้นี่พูดถึงว่า ไฟหน้าก็ยังเจอกันได้อีกแล้วครับเพราะถือว่าชกกันสนุกเลยนะครับ ดูนะครับเอาต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับทีมงานของเพชรภูผาก็ยังไม่ยอมนะครับบอกให้เดินเข้าไปชนเข้าไปเรื่อยครับมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วครับมาถึงตอนนี้
นับถอยหลังแล้วละครับตอนนี้ครับ เพชรภูผาก็พยายามเนี่ยครับเดินเข้าไปแต่ก็ พอ หมดยกสุดท้ายครับ กอดกันครับรุ่นพี่รุ่นน้อง ท้ายสุดก็เอาอยู่นะครับเป็นถั่วเขียวครับเอาชนะคะแนนไปได้ นี่คือทั้งหมด